สวัสดีครับ เราอยู่บนถนนเส้น สองศูนย์เจ็ด นะครับ สองศูนย์เจ็ด ตอนนี้อยู่ที่อำเภอตำบลนางรำ อำเภอประทายนะครับ เราจะข้างหน้าคืออำเภอพุทธสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ อันนี้เราอยู่อำเภอประทาย ข้างหน้าเป็นตัวอำเภอประทายด้วย แต่อยู่ตำบลนางเอ่อตอนนี้ตำบลนางรำครับ เราจะไป เราจะไปชม ปราสาทนางรำนะครับ นี่ครับ ช้าๆนะ ปราสาทนางรำล้ำค่าอารยธรรมขอม ครับ อยู่ที่ตำบลนางรำนะครับ เข้าไปชมนะครับ ถ้าตรงไปอีก สิบเจ็ดโลอำเภอศรีดาแต่เราไปเปิดศรีดา เข้ามาตอนนี้ สองสามโลนะครับ ก็บอกถึง ก็จะไปผ่านโรงเรียนยาคานะครับ ข้างๆโรงเรียนยาคา ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะบ้านนางรำนะครับ อ๋ออยู่บ้านนางรำ อารยะคำขอม นะครับตำบล นางรำอำเภอประทายนะครับ มีโอกาสอันดีครับขับรถผ่านเลยแวะมาดูสักหน่อยครับ อ่าเป็นอะไรทำกอมวันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ประเทศไทยครับไทยแลนด์โคราชไทยแลนด์นะครับไปดูกันเรื่อยๆครับทางไปบ้านนางรำก็จะมี สัญลักษณ์นะครับเหมือนลูกหินประตูทางเข้าอะไรเงี้ยนะเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมขอมเขาก็มาทำไว้นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาใหม่ ครับ ให้เป็นสัญลักษณ์ทางเข้าบ้านนะครับ อาจจะช้า ดูอะไรบ้างนะครับ ปราสาทนางรำไปข้างหน้านะครับ ครับบ้านหนองสะแบงบ้านดอนเต็ง ครับ สุขาเด็กเล็ก ครับตำบลนางรำ ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเข้ามาเรื่อยๆครับเดินมา เข้ามา วัดป่าหนองยางนะครับ เราจะผ่านวัดป่าหนองยางนะครับ ไม่ได้เข้าไปนะครับ บ้านเข้าข้างในมีไหมครับโอ้ในทางเข้า สวยเชียว อันนี้อากาศก็ เหมือนมีเมฆนะครับ ฝนก็ทำท่าจะตกนะครับไปเรื่อยๆครับ ทางเข้า ประมาณนี้ครับเป็นทางลาดยาง นะครับไม่ไม่ใช่คอนกรีตนะลาดยาง ข้างก็มีทางจักรยานเนาะ เออคนออกกำ กำลังกายครับได้ออกกำลังกายได้ด้วย นะครับทางดีจ้ะ อาจจะมี ชำรุดบ้างนะครับก็มีรอยปะ นะครับ รอยปะรอยชุน <laughs> ซ่อม อืมเสาไฟมีรูประยะย้อยนะครับ สวยจ้ะครับ เอาเจอบ้านเข้าก่อนครับ บ้านเข้า ปราสาทนางรำ อ่าปราสาทนางรำ เก็บบ้านเข้า อ่าช้าๆแล้วไปทางผิดครับ อ่าโรงเรียนปราสาทหินนางรำ ครับบ้านดอนเต็ง ไปเรื่อยๆครับ โอ้ไฟสวยจังครับ ไฟสวยครับ เป็นรูปนางรำนะครับ อ๋อท่านนี้ไฟผ่านไปอำเภอศรีดาได้ด้วย ศาลเจ้าแม่นางรำบ้านหนอง ศาลเจ้าแม่นางรำบ้านหนองบอน ครับ ศาลนางรำไปเรื่อยนะครับบ้านหนองบอนโอ้มีติดป้ายเยอะแยะดีมากเลยครับชอบจังคนเนี่ยผม มาต่างจังหวัด ต่างอำเภอบ้านโดนมะเหลื่อมตำบลวังหิน มันไปเรื่อยๆนะครับ บ้านโนนสแบง ปราสาทนางรำอีกสองโลโอ้รวมประมาณห้าห้าโล ประมาณห้าโล สี่ถึงห้าโลนะอืม อ่าคดนี่นะครับ คดเล็กน้อย โอ้วานน้ำโจรอันดีจังนะผมชอบจังเลยเนี่ย บอกระยะทางผ่านไปบ้านไหนบ้านไหนดีมาก สุดไปทางสาม อ๋อหมายถึงทางทางอ่ะ คือคลองตลาด สีดา ทีนี้ตัดไปบัวใหญ่ได้ด้วยนะครับ แต่ทางลัดหรือเปล่า นี่เข้าแล้วครับบ้านนางรำครับ นี่ เจอแล้วครับนี่ ใต้ครับ ยังไม่ถึงตัวนะครับ บ้านนางรำตำบลนางรำอ๋อตัวบ้านนางรำ บ้านเข้าอีกห้าโลเราไม่ไปบ้านเข้าเออผมชอบจังบ้านอีกกี่โลถึงบ้านนั้นบ้านนี้ ครับจะไม่หลงทางเนาะ คนมาจากต่างอำเภอ ต่างท้องที่จะรู้จักดีจังเลยครับ เออ นางรำไปทางขวานะครับ สีดาไปทางซ้ายอ๋อทำทางไว้อย่างดี ครับ ประมาณห้าโลครับจากทางแยกสองศูนย์เจ็ดมา ทางที่อะไร เอ่อ นนมัดมา เอ่อเส้นมันวัดประทายเนาะตัดเข้ามาก่อนตัวอำเภอประทายเลี้ยวซ้ายมาครับ อ๋อทางลัดไปอำเภอประทายได้ด้วย ครับ บ้านใหม่ชัยพจน์โอ้ยี่ห้าโลโอ้ชื่อเคยได้ยินนะ ถึงแล้วครับปราสาทนางรำอยู่ขวามือครับ นี่ครับปราสาทนางรำนี่ครับเลย นะครับ อืม ไม่ปิดเลย ยังไงไม่เขาดู เขาดูได้ ครับมีที่จอดรถนะครับ นี่มองข้างนอก ก็เป็น นี่ประตูแต่เลื่อนเลื่อนได้นะครับ ก็มีมองเห็นสระน้ำนะครับ ตัวปราสาท สระน้ำไอตัวปราสาท เหมือน เหมือนโรงพยาบาลอะไร สระน้ำเอาไปดูกันครับ ขออนุญาตมาชมนะครับ ก็ห่างจากตัวอำเภอประทายมานิดนึง เออ ถนนใหญ่ถนนใหญ่คือถนน บ้านวัด ตำบลบ้านวัดอำเภอคง มาทางอำเภอประทายก่อนถึงอำเภอประทายหักซ้ายมืออยู่ที่ตำบล ตำบลนางลำนะครับก่อนถึงที่ เดี๋ยวเดินไปดูข้างในครับ มาดูป้ายก่อนครับมีปราสาท ครับ มันมีสระน้ำนะครับ มี สิ่งก่อสร้างสองที่ อืม อ่านเลยครับ ปราสาทนางรำ ตั้งอยู่ที่บ้านนางรำตำบลนางรำอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นอาคารประเภท อ๋ออโรคยาศาลา ในวัฒนธรรมเขมรโบราณ ที่รักษาเป็นโรงพยาบาลนะเนาะ จารึกปราสาทตาพรหมและจารึกปราสาทพระขันมาพระเจ้าชัยรามันที่เจ็ดได้ทรงสร้างอโรคยาศาลาจำนวนร้อยสองแห่งทั่วราชอาณาจักรโดยพบอโรอาโรคยา อาโรคยาศาลาจะอยู่ในเดนประเทศไทยตะวันออก และตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนสามสิบเอ็ดแห่งอันนี้คือหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับ ดูแลโดย สำนักศิลปากรที่สิบนะครับ อโรคยาศาลาเป็นสถานที่ ที่ ลูกคือฐานพยาบาลพระเจ้าราชาได้ทรงสร้างรักษาโรคทางกายและ และใจราษฎร ศตวรรษพุทธศตวรรษที่สิบแปดประมาณแปดร้อยปีมาแล้วประกอบไปด้วยอาคารสองส่วนคือพยาบาลและสุขตาลัยใช่ไหมเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยปัจจุบันได้ผุพังไปแล้ว ปัจจุบันได้ผุพังสลายไปตามกาลเวลา สุสุขตาลัยเป็นสถานที่ สถานประจำพยาบาลประดิษฐานรูปเคารพอ๋อเป็นสองที่คือรูปเคารพ แล้วก็ฐานพยาบาล ปราสาทที่หนึ่ง ปราสาทประธาน สถานที่ประดิษฐ์พระ ไพสัชยคุรุไว ทูรยประภา ศรีสุริยะ วิโรจนะจันทรศรีและพระศรีจันทรไวโรจนะ โรหินิสะโอ้ยอ่านยากจัง <laughs> นี่มากครับเนี่ย <laughs> บรรณาลัยเป็นอาหารรูปเสียงพื้นบ้านตั้งอยู่บริเวณมุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประธานนานาประเทศมันตกบังคับว่ารูปการ พระผมเกี่ยวข้องกับความตายวันนั้นกำแพงแก้วมีรูปสี่เหลี่ยมล้อมรอบด้วยประตูทางออก นะครับกำแพงแก้วสระน้ำอยู่กำแพงนอก โอเคครับ ปราสาทประธาน บรรณาลัยประหัตถ์ประคองมอยา แท่งหินบดคือสิ่งอยู่ข้างในเนาะ สามช่องปฏิบัติการ ประซุ้มประตูด้านตะวันออก โอเคครับ นี่ อ่านยากครับอ่านทีเดียวพอ <laughs> พยมเป็นรูปหมูเนี่ย หนูควายไม่รู้พระการหรือพระวชิรบาลี เป็นรูปอะไรไม่รู้ พระศีลพระกรรมพระโพธิสัตว์ โอเครูปปั้นพระโพธิสัตว์ โอเคครับไปดูครับ ครั้งแรกที่มาครับ เคยผ่านอยู่เส้นนี้แต่ไม่ค่อยได้เข้ามาชม <laughs> ก็ติดถนนเข้ามาในหมู่บ้าน นางรำนางรำ ไปชมนะครับ ชมอันแรกก่อน เอ่อ น่าจะเป็นที่เคารพเนาะ เป็นหินเก่านะเป็นมีอันใหม่อยู่ส่วนหนึ่ง อาจจะ ปรับปรุงแล้วก็ ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้อาจจะมาใหม่แล้วประดับไอ้ที่มันเกินมาแล้วก็ทำเป็นรูป ขึ้นรูปร่างขึ้นมาใหม่นะครับ เข้าได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตนะครับ ตึ๊บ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  อ๋อไปใช้เหล็กดามนะครับ ใช่ อืมรูปเคารพน่าจะไม่มีน่าจะเอาไปที่อื่นเนาะ โอ้ตกใจ นกดูมาทำรัง นี่นกเอี้ยงครับ อืม นี่น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นโรงพยาบาลนะเหมือนปราสาทหินพิมาย ที่เคารพเนาะ นี่ครับทำเอามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรับปรุงใหม่ ครับระวังเดินนะครับเป็นเหล็ก นะครับปูน เอาหินมาตั้งเนาะ อยู่ได้ ครับอีกอันหนึ่งนู้นครับห่างกันสัก สักหกสักห้าสักหกสิบเมตร ก็สถานที่ก็ สักกี่ไร่ห้า สักห้าหกไร่ ไม่ใช่สิ สัก กี่ไร่เลย สิบไร่ได้ไหม สิบไร่ สิบไร่สิบไร่กว่าๆโอ้อันนี้เป็น ดินขึ้นมา อันนี้เป็นน้ำล้อมรอบครับ น้ำล้อมรอบ อืมอันสวยครับ ครับ ประมาณนี้ครับ มาชมกันเด้อครับ